สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DermTc ครับวันนี้ก็ ผมก็จะมาลองทานอะไรใหม่ๆสักอย่าง เพราะว่าช่วงนี้ก็ เป็นช่วงของหน้าร้อนเข้าสู่ ช่วงเดือนเมษาก็จะมี ผลไม้ตามฤดูขอพูดอะไรหน่อยเพราะว่าช่วงเมษานี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงเยอะก็คือหนึ่งก็คือ สงกรานต์เขาเลื่อนไปแล้ว ตั้งแต่เล็กจนโตเพิ่งเคยเห็นว่าเขาเลื่อนเทศกาลสงกรานต์ได้ด้วยแปลกดีเหมือนกัน สองก็คือต้องเข้าใจเนาะก็คือช่วงนี้เป็นโรคระบาดเป็นโรค ของโควิด -19 ครับช่วงนี้ก็อยู่แต่บ้านครับ เชิญชวนนะครับให้ทุกคนอยู่บ้านเพื่อดูแล รักษาสุขภาพของตัวเองครับแล้วก็ ไม่เป็นพิษเป็นภัยต่อคนอื่นด้วย เราก็ต้องดูแลเราด้วยก็ดูแลคนอื่นด้วยครับไม่ใช่ว่า
Okay.
ออกไปข้างนอกออกไปข้างนอกก็ถ้าจำเป็นก็ไปได้ครับแต่ว่าควรจะมี มาร์คปิดจมูกหน่อย ป้องกันหน่อย ไม่ใช่เดินไปสุ่มสี่สุ่มห้าระเบิดแล้วเจอเดินปล่อยอย่างเงี้ยไม่เห็นว่ามันไม่เป็นอะไรก็คิดว่าตัวเองไม่เป็นอะไรแข็งแกร่งเงี้ยก็ไม่ถูกนะครับเพราะว่าคนเราจะเจ็บจะป่วยตอนไหนก็ไม่รู้เนาะเพราะว่าถ้าได้เป็นมาละก็ยากเลยครับมันก็จะ รักษากันยากครับบางคนก็หายเป็นหายเป็นหาย ยาก็ไม่รู้ราคาเท่าไหร่ครับทางที่ดีอย่า ไปเสี่ยงกันเลยดีกว่าครับปลอดภัยไว้ก่อนครับหมั่นล้างมือ ใส่ผ้าปิดจมูกนะครับป้องกันไว้ ดีมากๆวาลิเกอร์ เอาละครับวันนี้ผมก็จะมากิน โอ้ นั่นก็คือ ทุลักทุเลเอ้ยทุเรียน นี่นะครับของโปรดของใครหลายๆคนนะครับ ผมก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับว่า ไอ้ทุเรียนเนี่ยมันมีเสน่ห์ตรงไหนครับทำไมคนแบบว่าต่อคิวกันซื้อเยอะมากๆเลยพอเห็นร้านไหนที่ว่ามีทุเรียนมาลงนะครับไม่ว่าจะพันธุ์อะไรอะ ชะนี ชะนีก็เห็นเยอะนะไม่ใช่แค่ทุเรียนนะชะนี มันจะมีชะนีมี หมอนทอง อันนี้เป็นหมอนทองนะครับแล้วก็มีอีกพันหนึ่งก้านยาวแต่ผมก็ไม่ค่อยรู้หรอกเพราะว่าผม ไม่ใช่ FC ทุเรียนสักเท่าไหร่นะครับ ก็วันนี้ก็จะลองมาทานให้ดูกันเพราะว่าหน้านี้มันเป็น เทศกาล ฤดูของทุเรียน ครับอุ๊ยโอ้ ขมมากเลย หนามมันคมจริงครับ ก่อนอื่น แกะยังไงวะเนี่ย เอ้ยไม่ใช่ผมเห็นเขาเคาะอย่างเงี้ยเขารู้ได้ไงว่าอันไหนมันสุกมากสุกน้อย คนเซียนนี่ก็เซียนจริงๆนะครับ เดี๋ยว พอดี เมื่อกี้ผมให้ เขาผ่ามาให้แล้ว ให้กรีดเฉยๆครับไม่ให้เขาจับเพราะว่า กลัวจะติดเชื้อโควิด นี่ไว้นี่ก่อน ขอชิมลูกใหญ่ก่อนนะครับ แตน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  โอ้โห โอ้โห ว้าว นี่ไงครับของกิน ไม่ใช่ครับ นี่ครับของกินตรงนี้ครับ โอ้โห อกร่อง สวยๆครับให้ดมให้ดมยั่วยั่วทุเรียนยั่วยั่วจ้า เป็นไงครับ หนามสักคม สักทีเนาะเจ็บ อกร่องอกร่องโห คนกินทุเรียนก็จะรู้ดีครับว่า มันกิน แบบไหนถึงจะอร่อยครับแบบนุ่มแบบกรอบก็แล้วแต่คนชอบครับ แต่ผมก็ไม่รู้ครับผมก็ซื้อมาสุ่มสี่สุ่มห้าสุ่มจงสุ่มหกสุ่มเจ็ดทุย ไงครับ ลองกินกันครั้งแรก อร่อยครับอร่อย แต่ผมเกลียดอย่างเดียวมันกลิ่นมันแรงอ่ะ แล้วแต่เม็ด ทุเรียนก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย โอ๊ยแต่แกะนี่ต้องระวังครับ ปวดนิ้วครับทุกทีก็เวลาจะกินก็ใช้แฟนครับ ทำอะไรก็ไม่ค่อยจะเก่งเท่าไหร่ต้องใช้แฟนให้แฟนทำให้อย่างเดียว นี่ครับ อาจจะไม่สวยโอ้ยติดนิ้ว ติดนิ้วก็ อืม อร่อย อร่อย เหมือนเรือเลยครับ ทำไมเหรอ เข้าท่าดี วอลิกูด โอ้ เจ็บมือ สำหรับทุกท่านที่เป็น FC ทุเรียนนะครับ โอ้โห แต่ผมก็เข้าใจแหละว่ามัน อร่อย แต่ก็เห็นว่า โอ้โห แห่กันซื้อเยอะมากเลย ผมลืมบอกราคาครับ ราคาที่ผมซื้อมานี่คือหมอนทอง ซื้อมาประมาณ3โล3 2ลูก รู้ไหมกิโลเท่าไหร่ตอนเนี้ย 150 บาทนะครับ 2ลูกนี้หมดไปก็500เกือบ600ครับ ก็ประมาณนั้นแหละน่า500 500 เออ โหแพงกันนะ ตั้งแต่โตมานี่ไม่เคยกินผลไม้อะไรที่มันจะแพงอะไรได้ขนาดนี้ครับ เนี่ยของแพงก็กินให้คุ้ม อือหือ อืม อืม อกร่องเหรอจะสู้อกน้องแต่ตอนนี้ก็ขอเลือกอกร่องดีกว่า อกน้องเอาไว้ก่อน โอ้มันแกะโอแกะมันแกะยากมากๆเลย อืม คนเราก็ขยันกินนะครับ มันก็หาที่กินได้นะครับ ใครจะไปรู้ว่าไอ้ผลไม้มีหนามแบบนี้จะข้างในจะซ่อนความอร่อย คนเราก็เข้าใจหานะ หมายถึงคนแรกที่ค้นพบเจอกับ เจ้าทุเรียนนี่ครับคงเป็นด็อกเตอร์หรือศาสตราจารย์อะไรสักอย่างครับ ทำไมไอ้อะไรนะที่ ผมลืมชื่อว่ะที่ว่าค้นพบแรงไอ้นิวตัน แอปเปิลหล่นใส่หัวนะถ้าเป็นไอ้เนี่ยหล่นใส่หัวดู แหม ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าจะมีคนค้นพบแรง อะไรแรงโน้มถ่วงของโลกได้ไหม ถ้าเปลี่ยนจากแอปเปิลเป็นทุเรียนเนี่ย มัน เอาตรงๆนะคงไม่ได้มาเขียน ไอ้แรงโน้มถ่วงให้ใครได้รู้หรอกเพราะว่าคงจะตายตั้งแต่ทุเรียนหล่นทับหัวแล้วผมว่า ครับโอ้โหจะทำให้มันสวยๆทั้งไหน ยากจังวะ นี่ครับ สวย สวยที่สวย ทุเรียน ทุเรียน ทุลักทุเล นะครับยั่วยั่วยั่วจ้ายั่ว เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม ว้าวช่างน่ากัดเหลือเกิน ดูอกน้องสิครับโอ้โห อกน้องช่างยั่วเหลือเกิน คำสองคำนี่ครับโอ้โห จะซ้ายหรือขวาโอ้โหเลือกไม่ถูกเลย ขอชิมหน่อยครับ ติดปากแล้ว หวาน กินเยอะก็ไม่ดีครับเพราะว่า มันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรมันเป็นร้อนในครับ ก็บริโภคให้ พอดีพอคำ กล้องอาจจะสายๆหน่อย มือใหม่หัดกินครับอาจจะแกะไม่ได้ไม่สวยอะไรมาก ดู โอ้โห เละตุ้มเป๊ะ นี่ครับ สดสดลองลอง อกน้องน่ากินหรือเปล่า นี่ ของอร่อย ลูกนี้สวยมากครับเนี่ยครับ สวยมากครับ แต่มืออาจจะสกปรกนิดนึง นี่ครับ ทุเรียน โอ้ย ยั่วๆกว่าจะได้กิน ต้องไปต่อคิวตั้งนาน ต่อคิวกว่าจะได้ แล้วก็หา เลือกไอ้แบบว่า กรอบนอกนุ่มใน หรืออะไรเนี่ย ถ้าสุกไปมันก็จะเละ คนกินบ่อยๆเขาก็จะรู้ดีครับ นี่ครับ อ้าว สักคำไหมครับ คำว่ารัก ว้าว เชียบ อร่อยเวอร์ แค่ลูกเดียวครับเยอะมาก เอาละครับ คลิปนี้ก็ ขอจบไว้เพียงแต่เท่านี้ก่อนแล้วกันครับ เดี๋ยวขอตัวไปกิน ทุเรียนก่อน อย่าลืมนะครับทุเรียนทุลักทุเล ครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ กดไลค์ กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยเพราะว่าถ้าผมมีคลิปใหม่ๆลงก็คุณก็จะได้รู้ว่าผมมีคลิปใหม่ลงมาแล้วครับครับยังไงก็ ลากันไปก่อนครับบ๊ายบาย ขอกินทุเรียนก่อน ว้าว